นงผณี โย่ เฮ้ยเฮ้ย อยากเห็นวัยรุ่นราชบุรีโยกเหลือเกินขยับเข้ามาด้านหน้าบ้าน one two three go เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาแล้ว เพื่อฉันคนนี้มันชื่ออีเมนาหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจว่าติดเที่ยว ออกเที่ยวที่ไหนไม่ เอาร้านที่งานจะเดาตามสเต็ปลงมาแล้วจะตามจะเก็บเข้าใจว่าคนโดนทิ้งมันอยู่คนเดียว อยู่ในปาร์ตี้เขาด่ากันไปสวยเซ็กซี่เขาด่าถ้าเขาจะเพไม่รู้กี่โมงไอ้ยำไอ้ยำทางน้ำและพี่ประเพเดินไปจีกับพี่รับพี่ส่งจะ แม่ แม่มาแม่มา เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไอ้โอ้โหยังไงโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยยังไงเฮ้ยเอายังไม่หมด
อะไรอีกคะ อะไรลูกใครคนไหนลูกคนไหนคะ
อะไรฮะ อ้าวชิบหายแล้วกูมีเรื่องกับเด็กแล้ว อะไรฮะอะไรฮะ
อะไรนะมีอะไรอีกลูก
อะไรฮะอะไรฮะ
อะไรคะ
อ๋อ
ฮะ
จะอะ
พี่หล่อมาก
โอ้โห
คนนี้ล่ะลูกคนนี้ล่ะ คือ
เฮ้ย เด็กหัว
เออมาพี่กันมาเดี๋ยวพี่ก้าวเป็นเสียงหนูเป็นท่านะลูกนะเต้นให้มันแรงๆนะคะพี่โจพี่มาร์คแล้วก็พี่เบียร์
โอ้ย ฮะ
ประจำที่ค่ะฮึบ เอาเอาเอา
เฮ้ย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  โอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดตรงนะ พูดจากใจนะ
มึงทำดีๆเดี๋ยวฟันเขาลง อีเหี้ยนี่
นี่ และ และอยากให้เห็นมากเอาใหม่นะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ประชันมา
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลยเมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
โอ้โหไม่รู้จะดูใครเลยทีนี้โอ้โห
เดี๋ยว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 
อะไร
เฮ้ย
หยุดหยุดทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
หยุดทำไมอ่ะ
กูพูดตรงๆเลยนะ
เออ
ให้กูกินเบียร์
ผมเรียกว่าอันนี้เป็นทีม A
เออ
ทำไมฮะ
อันนี้ไม่เหมือนเต้น
ทำไมอ่ะ
เหมือนแม่กำลังจะมากายภาพ
ให้โอกาสแม่คนนี้ โอ้โห เฮ้ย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 โอ้โห ยังไม่พออีกเหรอยังไม่พอ
พยายามนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวลองนะลองนะ ขอเสียงกองเชียร์แม่หน่อยสิคะ โหแม่นิดนึงนะอ๋อ อ๋อ เดี๋ยวว่ะ
เอามา เฮ้ย
อีลูกจะซอทำไมชอบซอทำไมชอบซอเธอตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอด อีลูกจะแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ สาระแม่เรื่องของตา เก่งเหลือเกินแม่ก็เสือเกินกูอันนี้มันชีวิตกู
เกลียดป้าข้างบ้าน เอ้า โอ้โห คัน เอาคันหู
น่ารัก ไม่รู้ไปไหนเอาสักทีมาพันกับที่หาย คนดี อาบน้ำสระหัวน้ำของเขา ลูกก้าวสำลีปันยัง ปันจนแห้งก็ยังขาดอยู่ดี จะหลับจะนอนมันคิดจัดทุกทีฉัน